Honda City Turbo นะครับ เครื่อง 1,000 นะครับ เป็นตัว S วิ่ง 5 โลนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ย เป็นรถที่จับฉลากมาได้ปี 2022 นะครับ ราคาอยู่ที่ 519,000 บาทเท่านั้นนิสสัน Almera นะครับ เครื่อง 1,200 ตัว ES ปี 2013 นะครับ วิ่งน้อยนะ ราคาก็สบายกระเป๋านะครับ 229,000 บาท วิ่งเพียง 70,000 กว่ากิโลนะครับผม MG ZS นะครับผมตัวหลังคาแก้วตัว Sunroof เลยเป็น ZS ตัว X นะครับผมตัวท็อปสุดเลย ปี 2019 วิ่ง 90,000 โลนะครับ อยู่ที่ 469,000 บาท เจ้า Toyota CHR เป็น Toyota ที่เอาจริงๆแล้วขายดีและดีไซน์นี่บอกเลยว่าโดดเด่นมากนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,800 นะครับ ตัวกลางตัวมิดปี 2018 วิ่งมา 100,000 โล ราคาอยู่ที่ 629,000 บาท จากรถ SUV ขนาดเล็กและเรามาขนาดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ CRV คันนี้จะเป็นเครื่อง 2.4e นะครับ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ล้อหน้าปี 2018 วิ่ง 70,000 กิโลนะครับ ราคาไม่ถึงล้านแล้วอ่ะ 879,000 บาทเท่านั้นนะครับผม Mazda 3 Sky Active 5 ประตูนะครับ แล้วเป็นตัวพิเศษด้วยตัว 100 ปี Anniversary นะครับ วิ่งมาเพียง 10,000 กว่าโลเท่านั้น และราคาอยู่ที่ 999,000 บาท ไม่ถึงล้านเอาไปครอบครองเลย รถวิ่งหมื่นโล คุ้มแน่นอนนะครับ Toyota Cross 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับผม คันนี้ปี 2020 วิ่งมา 30,000 โลเท่านั้นเอง และราคานะครับ อยู่ที่ 1,029,000 บาท ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford ไม่มี Raptor เอา Everest ไปก่อนละกัน Ford Everest นะครับผมเครื่อง 2,000 นะครับ เป็นตัว Titanium Plus นะครับ ปี 2019 วิ่งมาเพียง 70,000 กว่ากิโลนะครับ อยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ Ford Ranger นะครับผมเครื่อง 2002 XLT Highlander Double Cab ปี 2018 นะครับ วิ่งมา 80,000 กว่ากิโล ราคา 589,000 บาทเท่านั้น Jeep Gladiator Rubicon นะครับผมเป็นรถกระบะสายพันธุ์เท่แกร่งคุ้มค่าแน่นอนใครที่หาอะไรที่แปลกใหม่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานี้ปี 2020 วิ่งเพียง 4,000 โล <laughs> ได้ยินไม่ผิด 4,000 โลเท่านั้น ขายอยู่ที่ 4,890,000 บาท เนี่ยแหละครับ กระบะสุลต่านของจริง